ครับสำบายดี ตอนเที่ยงกว่าๆพี่น้อง เที่ยงครึ่งกว่าๆแล้ว ให้อาหารปลาแล้วก็เลยย่างลงมา กระท่อมกลางทง นอนเล่นอยู่อูหลับเลยจ้ะพี่น้อง <laughs> หัวแต่ตื่น ปาดทั่ววัสดอก มันเที่ยงกว่าแล้วตัวไหนฮอดเวลากินข้าวอีกแล้วตัวไหนแม่วัสดอก <laughs> เออ ปาดโธ่มันจังได๋อากาศเปลี่ยนแปลงพี่น้องเอ้ยเป็นร้อนๆหนาวๆจังได๋ กรมอุตุนิยมวิทยาก็ว่าฝนสิตกหนักอยู่เดิพี่น้องมื้อนี้มื้ออื่นมื้อฮื้อไปนี่พะนะ เออโอ้ยว่าซั่นเนาะ ย่างเลาะ เบิ่งไร่เบิ่งนาแล้วก็ นอนอู่เท่านั้นล่ะกระท่อมกลางทุ่งติ บ่ได้อยู่เทิงกระท่อมใหญ่ อืม บ่ได้ขึ้นไปบ้านสวนวัชรพลดอกมื้อนี้ก็ได้สิเฮ็ดเวียกอยู่นี่ก็ก็แก๊กๆอยู่นี่ งานหลายอยู่พี่น้องงาน งานสวนบ่อึด <laughs> ตัดหญ้าตัดโยถางป่าถางหยังออกเพื่อให้มันเปลี่ยนสะอาดตา จักหน่อยบ่มีเวลาสิได้เฮ็ดได้เพราะว่าเกี่ยวข้าวเด้ข้าวก็เริ่มออกรวงแล้วเด้ เออ มื้อสองมื้อไปนี่ก็ซุ่มเบิดแล้ว เออเดี๋ยวนี้กำลังเดพะวอแผ่ๆขึ้นมาแล้ว ย่านแต่ฝนตกลมมาอยู่ลมเป็นลาวน่ะเดี๋ยวนี้ <laughs> เข้าสูงเลย เออโอ้ยก็ตก <sighs> จักสิได้หยังกินดอกนี้ก็ได้พี่น้อง พบพ้อกับพี่น้องตอนเที่ยงกันหน้าว่าซั่นดอก มันก็ดีเด้เนาะพี่น้องเนาะเฮามีโทรศัพท์นี่ เฮาได้รู้ข่าวสารการบ้านการเมือง แต่ว่าก็อย่าไป เบิ่งคักหลายอย่าไปเชื่อคัก ข่าวในโทรศัพท์ นอกจากสถานีโทรทัศน์ใหญ่เขา ของเฮามันโทร โทรทัศน์สถานีน้อย ส่วนตัวไผมัน <laughs> เอ่อคืออยากออกก็ออก ออกเพื่อหาคอน หาคอนเทนต์หาคะแนน หาคนกดไลค์กดแชร์หลายๆ เอ่อเพื่อโฆษณาเขา โฆษณาเขาเขาก็ได้เงินนะเป็นจังซั่น เออคือเขาเอาเพลงเขาเขา เขาก็รับเอาส่วนแบ่งของเขา แต่ว่าก็ใครอยู่ได้น้ำเขาน้อยๆหนึ่งเก่า เออ เงินบาทหนึ่งเขาให้เฮาสลึงหนึ่งเอารถสะสมไว้พี่น้อง <laughs> มันมันลงไปเรื่อยๆนะครับ อืม มันลงไปขยันลงไปยังสิไล่ก็ให้พี่ให้น้องให้ลูกให้หลาน คนใกล้ชิดเฮาฮู้จักความเป็นอยู่เป็นไปของเฮา ว่าอยู่จังใดอยู่จังใดกินจังใดน้อพ่อใหญ่พ่อตาพ่อปู่พ่อส่วน ยังอยู่ดีมีแห้งมีชีวิตไข้ป่วยบ่น้อ <laughs> เออนั่นล่ะคือ วัตถุประสงค์นะครับ เฮามีหัวมีสวนมีไร่มีนาก็ลงไร่ลงนาลงหัวลงสวนเฮานี่ล่ะลง ให้พี่น้องเบิ่ง เออ เขาเจ้าบ่มีโอกาสสิมาเลาะนำเฮาดิ เออเห็นข้าวน้ำซ้ำปลา <coughs> งามเขาเจ้าก็ดีใจนำเฮา เออแนวไทยลงไปมีแต่แต่ปลาหญ้าที่ก็โอ้เขาเจ้าหันใจบ่เอี่ยมนำเฮาพี่น้อง <laughs> นะครับ เอออันนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่ เออถือว่าใช้ได้ นะครับ มีหยังก็ลงไป ก็ลงคลิปเลี้ยวสิ ยาวสิเขาก็ตัดเป็นช่วงเป็นตอนเป็นตอนตอนที่เท่านั้นเท่านี้เด้พี่น้อง ของผมนี่เขาก็บอก โดยมากผมจะลงในช่องเฟซเลยดิ เออ แล้วก็ผมสิเป็นสาธารณะบ่ได้ กลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง เห็นทั่วโลกพี่น้อง มันก้าวไกลแล้วเด้โลกสมัยนี้ โลกดาวเทียมทั้งฟ้ามันสะท้อนให้เขาไป เขาคนต่างประเทศเขาก็เห็นเฮาคือกัน แต่ว่าเฮาอย่าเฮ็ดผิดกฎ เอออย่างผมเอาผ้าขาวม้าคล้องนี่คือผมฮ้อนผมบ่นุ่งเสื้อ จังซี่แล้วก็มีผ้าปกบ่โป๊เปลือยนะพี่น้อง <laughs> เข้าใจแบบนั้น เออ เขาเขาก็มีหน่วยตรวจสอบของเขากันเด้พวก เฟซบุ๊ก บ่แม่นว่าเฮาสิคิดจะเฮ็ดพอใจเจ้าของเฮ็ดเฮ็ดโลดบ่แม่นเด้ มีสาระได้ความรู้ จังลูกหลานตำบลนางคำเฮาหลายคนเด้ ส่วนทางหนองดอนหันหนองแวง ทางดอนแขมดอนค้อมนางิ้วจังซี่เขาเจ้าเฮ็ด สิ่งที่เป็นสาระเกิดประโยชน์ บ่แม่นสิเครียดให้ผู้ใดก็จมออกอากาศบ่ได้แบบนั้นมันคือสะท้อนตัวสะท้อน สะท้อนเจ้าของ ให้เขาเห็นนิสัยเจ้าของผู้เว้าเป็นแบบไหน คือทนมาไล่ขึ้นฟ้ามันก็ลดหน้าเจ้าของแบบนั้นเนาะ <laughs> เออเพราะฉะนั้นต้อง พิจารณาดีๆก่อนเฮาสิลง สู่จอสาธารณะบ้างกลุ่มบ้างประมาณนั้น มันกระจายเร็วโลกโซเชียลพี่น้อง อย่าอย่าคิดว่า ดีเฮาแต่ว่าอาจจะบ่ดีกับผู้อื่นเป็นซั่นล่ะ นะครับ จะไปเว้าพื้นเขา <laughs> ไผสิเฮ็ดจังไดจังไดจังไดก็สร้างเขาเจ้ามันเป็นความสุขของเขาเจ้านะ คือผมเว้าอยู่เดี๋ยวนี้แล้วเฮ็ดอยู่เดี๋ยวนี้ก็คือความสุขของผม เผลอมาได้เวลาว่างผมก็แบบนี้แหละ นั่งเว้าว่าๆกับพี่กับน้อง อยู่กลางทุ่งกลางทางสิล่ะ มันเป็นธรรมชาติดีแต่เงียบสงบพี่น้อง มีหมาเป็นหมู่ ไปไสก็ไปนำพี่น้องหมา มีหมาเป็นเพื่อนดีกว่ามีเพื่อนแบบหมาหมาคือเขาว่าล่ะ <laughs> เออบางครั้งผมก็บ่อยากเอาภาพ หรือว่า ข้อความ ที่บ่ใคร ดีปานใดลงมันผิดกฎเขาแต่ว่าอดบ่ได้ห่างเที่ยก็ได้มันก็สูญอยู่ดีเนาะ โดยมากเพิ่นก็ คนคอมเมนต์มาอยู่ทางแมทอย่างต่าง ผู้ชายจังซี่ก็คิดถึงพ่อนะรักพ่อนะโอ้ย มันรักกันจะได้ผู้ชายคือกันเนาะพี่น้อง เดี๋ยวก็โทรศัพท์มาโทร มันไม่ได้เสียเงินเนาะก็โทรพี่มา เอ้าว่าสนุกผมแบบบ่มาอันโทรศัพท์มาคุยขี้ไข่ขี้แข้งเนี่ย พิมพ์มา อยากถามอีหยังซอยอีหยังไง พิมพ์ก็แกก็แกมาอย่าไปถาม ก็อย่าไปถามว่าอดีต หูจักว่าเป็นคนเป็นมนุษย์คือกันก็จบ บ่เป็นพิษเป็นภัยกับคนทั้งหลายทั้งปวงเลยก็จบ ซอจิกวิกแจกแหลกซอนั่นซอนี่โอ้ยบ่มักนี่เนาะพี่น้อง เออก็ยังหูจักจริงกันมาหาแล้วก็มาเว้าตัวต่อตัวโลดนั่นตัว อืม บ่ไปเป็นคนมักกันโทรศัพท์มัน จ้าจ้าจ้าจ๋าเด้ <laughs> มันเฒ่าแล้วเนาะ เออว่าซั่นดอก รู้จักว่าเป็นพี่เป็นน้องเป็นลูกเป็นหลานลูกผู้นั้นหลานผู้นี้ เงากอผู้นั้นผู้นี้แล้วก็จบ หาเรื่อง ต่างจังหวัดจังซี่ก็เดี๋ยวก็เอารูปเจ้าของโป้มาบ้างเอาบัวไอ้สมปี มาล่อให้เฮาตายใจ เออ เดี๋ยวก็สิล่อเอาเงินเฮาซั่นตัวโอนมาให้หน่อยท่านเท่านี้จ้า บ่ผู้มีหลายก็บ่ได้ว่าแล้วอันผู้บ่มีหยังนี่แล้วขายให้ขายหน้าเป็นบ้าอยู่เท่าตัวนี้ก็หลายคนอยู่ที่บ้านยังค่ำนี่แล้ว อืม แม่ยิ่งแม่ยา เล่นโทรศัพท์มีเปียดมีไล่อย่างต่างๆ เอาไปมาไปน้ำเขา ออดหลอดแหลกสารโมโหโทรศัพท์มันเป็นดาบสองคมเนี่ย เออ เฮาเรียนดีๆเพราะประดับความรู้ค้นคว้าหาวิชาการ เป็นทางช่อง YouTube เพียงทางที่เฮาก็ค้นหา เรียนรู้จากโทรศัพท์ให้เข้าใจง่าย คือผมเรียนการเกษตรอยู่นี่ปลูกต้นไม้ต้นอะไรอยู่นี่ผมบ่ได้ไปจบเกษตรไสมาดิ ก็จบป สี่บ้านหนองคำมาคักนี่ล่ะ แต่ว่าด้วยใจรักการเกษตรผมก็เลยเฮ็ดการเกษตรพี่น้อง มันก็สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีเด้ล่ะบ่แม่นเฮ็ดแบบถิ่นพิมพ์กว้างๆเฮ็ดแล้วก็ต้องดูแลใจใส่ บ่แม่นว่าเฮ็ดปลูกไว้แล้วก็แล้วเลยปลูกต้นไม้ต้นไรคือเลาะนี่ใกล้ๆนี่ มีเงี้มีเงี้อยู่นี่ เออทุ่มทุนให้เป็นหมื่นเนี่ยบ่ไปหน้ามาหลัง <laughs> โอ้อยากซอยเหลือเอ็นดูเขาเอ็นเราขาดเนาะพี่น้องเนาะ อืมว่ามันเขาจิตไปหน้ามาหลังบ่ บ่มีผู้ส่วนผู้ต่าง มันต้องมีผู้ ซอยกันตัวจังผมนี่มีผู้ซอยได้แม่บ้านแล้วก็เป็นคนมัน หลานกับมัน บางคนบอกว่าหลานบักบ่มันก็มีกันล่ะ มีหลานสองคนผู้หนึ่งกับมันผู้หนึ่งกับบ่มันไปซะ ซอยเหลือดูแล เบิ่งแยงให้แต่ผู้เฒ่าเบิ่งก็บ่ไหวดิ ผู้เฒ่าก็มีให้เป็นนี่ เฮ็ดอยู่นี่ก็เฮ็ดไว้เพื่อลูกเพื่อหลานนี่พี่น้อง เฮ็ดทำเพื่อลูกเพื่อหลาน นะครับ เฮาอีกบ่โดนเฮาก็ไปได้ไหมบ่ได้อยู่โดนนี่แหละ จังผมได้เจ็ดสิบกว่าปีบืนฮอดแปดสิบก็ถือว่า ใครอยู่ดิอันนี้จักสิฮอดบ่ฮอดแล้วเนาะ ก็บ่ไข้บ่ป่วยดอกช่วงนี้ก็ปกติเพียงแต่ว่าเฮาไปยากมายาก สังขารเฮาบ่คือเก่า บ่ดองดองแดงแดงพี่น้อง เนี่ยก็เหี่ยวหนังก็ย่านแล้วบ่ สอบ่ใสคือสมัยเป็นหนุ่มล่ะ นะครับ สังขารมันก็ บ่มีอิหยังจีรังยั่งยืนดอกย่อมเสื่อมสลายไป เสื่อมสภาพไป ยอมรับ นะครับ แต่ว่าใจสู้อยู่สังขารบ่อำนวยพี่น้อง เฮ็ดเวียกแน่จังซี่ก็รู้สึกยืนตัดหญ้าใส่เครื่องแม่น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  โอ้ย สองสามชั่วโมงเนาะ ตัวที่ค่ำมันสิก็หวดปวดเอวปวดขาพี่เด้ เออว่าซั่นดอก บ่เฮ็ดก็บ่แล้วบัดนี้ บัดนี้ว่าเอามีลูกมีหลานนี่คือบ่ใส่เอาใส่ในงานเขาก็มี เออ อันใดพอเฮ็ดได้เฮาก็เฮ็ด เออ สิไปเกี่ยงกันบ่ได้การทำงานทำงานคนละหน้าที่ ภาคบ่ายก็ว่าสิขึ้นไปบ้านสวนวัชรพลเดี๋ยวเบิ่งฝนก็คือสิตกลาดนี่ เขาว่าภาคช่วงบ่ายๆมันสิตกมาฝนเลยคือสิบ่ได้ไปก็ทำงานอยู่นี่ล่ะนะครับ ทำงานอยู่นี่ นะครับ มันก็เว้าเล่นเว้าหัวซื่อๆกับพี่กับน้องไปซั่นแหละพี่น้อง มีสาระบ้างบ่มีสาระบ้าง เออก็ถือว่าได้เว้านัวหัวม่วนเปิดค่าการมองเห็น ว่าว่า Facebook เขาสิตรวจสอบเด้พี่น้อง ว่าสิยามเฮากดออกเขาสิ ตรวจสอบลิขสิทธิ์พร้อมเด้ว่าเป็นไผ หรือแม่นเอาของผู้อื่นมาเว้าแล้วมาลงเป็นของเจ้าของเขาตรวจตรวจที่อันนี้ของผมตัวจริงเสียงจริง ชื่อจริงนามสกุลจริงบ่ได้เป็นชื่อแอบแฝง นะครับ เขาก็จะเบิ่งอยู่ในพวก password พวก อีเมลเฮา มันจังค่อยสิผ่านออกอากาศได้ พี่น้องจะเห็นผมเว้าดิบ่แม่นว่าสิแป๊บๆแป๊บๆออกโลด นะครับ คนที่เว้ายาวบ่จำกัดหน้าที่ที่จนกว่าว่าสิครบเวลาที่ผมตั้งไว้ พี่น้อง ให้เข้าใจตามนี้บ่แม่นขึ้นว่าเฮ้ยออกได้โทรศัพท์ข่อยซื้อมากข่อยเฮ็ดไอ้ที่ออกบ่แม่นท่านต้องเตรียม ว่าสิเว้าอีหยังบ่แม่นเว้าบักไม่ได้แท้ๆไปทั่วที่ทั่วแดนไร้สาระแบบนั้นก็บ่ได้นะครับ อันนี้ทาง ทางเฟซเขาสิเฮ็ดทั้งเลี้ยวทั้งเฟซเด้นี่ เออ เพราะว่าผมบ่ลงช่อง YouTube ลงแล้วโดนๆสามสัปดาห์ละสามครั้งช่องทั้งช่องช่องใหญ่ช่อง YouTube ผมพุ่น นะครับให้เข้าใจแบบนั้น เออปฏิว่าโอ้ยพ่อใหญ่นี่พ่อว่าแพ้แว่อันอยู่ในคนหลายๆก็ถ่ายรูปถ่ายรูปนั่นบ่แม่น สมัยที่กี้มีแต่ผมผู้เดียวเดี๋ยวนี้โอ้หลาย <laughs> อืมแต่กี้มีแต่ผมผู้เดียว เออเป็นนักข่าวท้องถิ่นเดี๋ยวนี้โอ้สบาย บ่จำเป็นต้องไปใส่เขาที่ส่งมาตรงนี้ตรงของผมนี่ปั๊บผมก็จ่ายค่าให้ ผมกันกองทอนข่าวบางครั้งข่าวว่าจริงกับผมก็บ่กล้าออกคนในพื้นที่ในชุมชนเทศบาลของเฮาเนี่ย เพราะฉะนั้นถ้าผมเห็นด้วยตา เป็นของเรื่องจริงนั้นผมจะลงทันทีให้เสื้อแบบนี้เด้อพี่น้อง <laughs> ว่าแม่นว่าอ๋อข่าวเขามาเขาว่าไปน้ำเขาว่าอุดบ่ได้ต้อง ถึงลูกถึงคนนะครับเอาสำบายดีเที่ยงมื้อนี้ พี่น้องป้องไปสุขทุกคนหากินข้าวกินน้ำก่อนครับผม